การเจริญสติเนี่ยที่ทำง่ายๆในชีวิตประจำวันเนี่ยให้เราถือหลักว่า ตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่นนะ เวลาเราอยู่ในบ้าน อยู่ในห้องนอน ใจเราก็อยู่ตรงห้องนอน ไม่ใช่ไปคิดถึงงานไม่ใช่ไปอยู่ที่ลูกนะที่โรงเรียน นะ ทำอะไรเนี่ยใจก็อยู่กับสิ่งนั้น ตื่นขึ้นมาล้างหน้าแปรงฟัน นะ ใจเราก็อยู่กับการล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำสัมผัสกับ น้ำที่เย็นสบายใจเราก็รับรู้ความสบาย อย่าเพิ่งปล่อยใจลอยไปคิดโน่นคิดนี่ คนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาตัวทำอะไรเนี่ยใจไปอยู่ที่อื่น วิธีการเจริญสติง่ายคือเอาใจมาอยู่กับกายเวลาทำอะไรก็ตาม กินข้าว ใจก็อยู่กับการกินข้าว พูดอีกอย่างนึงคือว่า ทำทีละอย่าง นะเดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำทำทีละ